ไม่การปฏิบัติทั้งหลายมันไป ไปจบอยู่ที่การรวมจิต มันไปตันแค่
การ
การรวมจิตเฉพาะจิตนะ
การปฏิบัติทั้งหลายมันเป็นการวางสภาวะอื่นนะแต่ว่าการการการ การวางสภาวะอื่นเนี่ยมันก็ยังมีตัวคอยวางอยู่ตัวคอยวางนี่คือจิต นั่นคือจิตจริงๆแล้วคือจิตก็ไม่ใช่เรานะในความที่กฎไตรลักษณ์มันก็บ่งบอกไว้แล้วว่าทุกอย่างมันก็อนิจจังทุกขังอนัตตาอยู่แล้ว นั่นคือการที่ไปปรงไปวางสภาวะอะไรมันก็จะเหลือแต่ตัววางตัวผู้ปรงผู้วาง นี่คือถ้าให้มันหมดจดจากจิตเลยนี่ก็ต้องให้มัน พ้นจากการปรงการวางมาเลยคือวางตัววางเอง นะปรงตัวปรงเองไปเรื่อยๆมันจะคลายตัวเองมันจะไม่มีใครคอยไปทำอะไรไม่มีใครคอยไปหลุดจากอะไร เพราะว่าตั้งแต่แรกเลยหรือในท่ามกลางก็ตามที่หลงอยู่เนี่ยมันไม่มีใครติดอะไรจริงอยู่แล้ว การปฏิบัติทั้งหลายเนี่ยมันเริ่มจากสมมติฐานที่ว่า มันมีกิเลสมันมีตัณหามันยังวนเวียนเวียนว่ายอยู่มันก็เลยพยายามจะหลุดพ้นซึ่งจริงๆแล้วอ่ะไม่ตอกย้ำในตัวเองไปมันก็คลายตัวมันเองอยู่แล้ว มันคลายจากความเป็นสังสารวัฏของมันเองอยู่แล้ว
การปฏิบัติการตอกย้ำ กรรมอะไรเงี้ย
อืมตอกย้ำตัวเองในจิตนะนะ มันก็ยังมีภูมิมีชั้นรองรับมีแดนเกิดอยู่ แม้ก็แม้จะเป็นสภาวะที่เบาบางก็ตามมันก็ยังเป็น มันยังมีความเป็นภูมิเป็นชั้นอยู่ มันต้องไม่ใช่ที่เบาหรือไม่เบานะว่างหรือไม่ว่างไปเลย
ปงตัวปงเองมันปงยังไง
คือไม่ต้องทำอะไรอ่ะใช้นุสตินี่ระลึก ออกไปเรื่อยๆนะให้สังวัตเตือนตัวเองเตือนสังวัตไป เรื่อยๆมันคลายออก คลายออกก็คลายทิ้งคลายเองไปด้วยไม่ต้องเอาอะไร มันจะไปหาที่พักจิตนะแล้วมันก็มันก็ไม่ความเป็นจิตไปเองไปพร้อมกัน
อาศัยอนุสติเตือนอย่างนี้
ใช่นั้นในอาศัยนุสติเตือนไปเรื่อยๆมันไม่ใช่สิ่งที่ไหม้หรือไม่ไหม้ไม่ใช่สิ่งที่ละหรือไม่ละอะไร ไม่ใช่ที่ว่างหรือไม่ว่าง ประโยคไหนวลีไหนที่ดำริออกไปแล้วมันคลี่คลายก็ใช้ แต่ว่านุสติก็เป็นการดำริใช้ชั่วคราวเหมือนกันนะต้องดำริทิ้งดำริเองเหมือนกัน นั่นแหละแล้วมันก็จะ ล้างนัยยะของความเป็นตัวเองซ้อน ทำไปเอง
ถ้าจิตที่รวมมันมันมันเปิดออกไปก็ต้องดำริคำว่าทุกอย่างอะไรพวกนี้ไหม
อืมน่าดำริไปเรื่อยๆมันคลายเองมันไม่ต้องไปคลาย มันไม่ต้องไปคลายอะไรนะคลายตัวคลายเองไปเรื่อยๆไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเป็นคอยตัวดิ้นดิ้นติดดิ้นหลุดดิ้นหนีดิ้นสู้อยู่ เพราะงั้นตัวดิ้นติดดิ้นหลุดก็ตัวเองทั้งนั้น
คำ
ดิ้น
คำดำริคำว่าทุกอย่างไปมันก็ไม่เฉพาะจิตนะ
ใช่ทุกอย่างมันก็กว้างขวาง แล้วก็เงื่อนไขที่มันคอยทรงตัวมันเองอยู่ก็สลายคลายไปด้วยพร้อมกัน
สติก็ไม่ใช่นิพพานสมาธิก็ไม่ใช่นิพพาน
ไม่ใช่ ไม่ใช่นิพพานไม่ใช่อะไรไม่ใช่สภาวะ สติเป็นแค่ธรรมอาศัยเหมือนกัน สมาธิก็เป็นธรรมอาศัยเหมือนกัน นิพพานก็ไม่ใช่สภาวะ
ไม่ไม่เราคิดว่านิพพานว่างก็ไม่ใช่
อืมไม่ใช่ไม่ใช่ที่ว่างหรือไม่ว่างไปเลยนะ
พอคิดเช่นนั้นก็ไปจะไปทำจิตให้มันว่าง
อืมกลายเป็นทิฏฐิเป็นการเลือก มันจะเป็นตัณหาคอยเลือกเลยว่าว่างหรือไม่ว่าง ตอนนั้นถึงตอนนั้นก็คือมันก็ขับเคี่ยวไปแล้ว ขับเคี่ยวในการเอาเอาก็เกินเป็นแดนเกิดในจิตทันที
ไม่เกี่ยวกับว่างไม่ว่างไม่สตินะ
ถูกต้องไม่เกี่ยวกับว่างไม่ว่างนะ
จะได้ไม่มีตัวเลือกว่าว่างไม่ว่าง
ถูก ว่างจริงว่างจากตัวตนไม่ใช่ว่างจากสภาวะ หรือว่าจะละไปคอยไปละอะไรเพื่อจะไปได้อะไรไม่มีใครได้อะไรจริง มันไม่ใช่ที่ได้หรือไม่ได้ มันไม่ใช่ที่เกี่ยวหรือไม่เกี่ยวทั้งหมด ทุกอย่างทิ้งตัวทิ้งเองคลายทิ้งคลายเองไปเรื่อยๆ แม้กระทั่งนิพพานกับสังวัตก็ไม่มีความหมายเป็นอะไรทั้งคู่เหมือนกัน
ดำริที่ไม่เอาดำริก็คือดำริโปรดไปอย่างนี้ใช่ไหม
ดำริทิ้งเลยดำริโปรดทิ้งไปเลย ไม่ต้องเอาไม่ใช่การบริกรรมไม่ใช่การพร่ำบ่น
อืม มันไม่ต่างกับไอ้คำบริกรรมทั้งหลาย
ถ้าถ้าบริกรรมมันก็จะกลายเป็นตั้งเอา แค่เตือนเฉยๆแค่เอาไว้เตือนนุสติเนี่ยเตือน
มันเหมือน นุสติมันก็แบบทิ้งในนุสติเอง
ใช่นุสติทิ้งนุสติเอง การโปรดทั้งหลายมันใช้ชั่วคราว มันจะไม่มีนัยยะของการไปยึดติดเป็นตัวเองซ้อนลงไป มันก็หลุดพ้นไปพร้อมๆกับการโปรดด้วยกันพร้อมกันหมด คลายช่วยจบช่วยไป
มัน มันขยับมาคอยไหม้ก็ไม่เกี่ยวกับไหม้ไม่ไหม้อย่างนี้เลยนะ
อืมนั่นแหละ ไม่ไม่ไม่ถอยจากไม่เองไม่ทิ้งไม่เองไปเรื่อยๆ ไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเองไปเรื่อยๆ นั่นแหละ ไม่ใช่ที่ติดหรือไม่ติดอะไรไม่ใช่ที่หลุดหรือไม่หลุดอะไร เราไม่คอยติดคอยหลุดกับอะไรทั้งหมด ไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเองนะทุกอย่าง ดำริทุกอย่างไปเรื่อยๆมันจะเปิดกว้างให้เงื่อนไขในความเป็นตัวเองทั้งหลาย ไม่ว่าจะแง่หนึ่งมุมใดก็ตามมันจะค่อยๆสลายหายไปเอง กรรมใดๆก็ตามนะที่หมู่เหล่าภาคทิพย์ทั้งหลายนะที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันสัมพันธ์กันมาในลักษณะของครูบาอาจารย์ลูกศิษย์สาวกทั้งหลาย ลูกหลานบริวารทั้งหลายนะในการฝึกฝนเอาปฏิบัติเอาในวิชาทั้งหลายนะในศาสตร์ทั้งหลาย ที่ยังไม่ตรงต่อเนื้อหาพระธรรมนะสร้างความหลงยึดติดให้หมู่เหล่าลูกหลานบริวารลูกศิษย์สาวกทั้งหลายนะสร้างเป็นวัตถุสิ่งต่างๆก็ตามนะให้ผู้คนทั้งหลายได้ยึดติด ทั้งหมดทั้งมวลนะหรือว่า มีอาจจะมีบางหมู่เหล่าก็ตามที่ใช้ไปในทางที่ผิดก็ตามเอาไว้คอยสนองตนเองก็ตาม กรรมใดๆก็ตามที่ ลูกหลานบริวารลูกศิษย์สาวกทั้งหลายได้คอยหาอยู่หากินนะกับเครื่องรางของขลังวัตถุอาคมทั้งหลายนะจนต้องตกล่วงลงสู่อบายภูมิทั้งหมดทั้งสิ้นสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่ยังไม่ตรงต่อพระธรรมมาเคยถ่ายทอด ต่อลูกหลานบริวารลูกศิษย์สาวกทั้งหลายมาอย่างผิดๆทั้งหลายนะจนกลายเป็นความยึดติดในสายบารมีนะแห่งเหล่าภาพทิพย์ทั้งหลายทั้งหมดทั้งสิ้นน้อมองค์มหาบารมีทุกพระองค์ทรงเป็นประธานขอให้กรรมทั้งหมดทั้งมวลนะของทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิที่ยังปิดกั้นปิดบังความคลี่คลายสว่างไสวและการโปรดสัตว์ตามองค์มหาบารมีทั้งหลายพึงเป็นอโหสิกรรมทั้งหมดทั้งสิ้นนับตั้งแต่การบัดนี้เป็นต้นไป ทุกอย่างอโหสิ
อโหสิ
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 อโหส
อโหิสิ
โส โสโส ตบะฌานญาณใดๆก็ตามอภิญญาทั้งหลายที่ที่เดชใดๆก็ตามนะที่เคยฝึกฝนเอาปฏิบัติเอากันมานะหรือว่าเคยถ่ายทอดต่อลูกศิษย์ลูกหาลูกศิษย์สาวกทั้งหลายลูกหลานบริวารทั้งหลายทั้งหมดทั้งสิ้นเป็นการความเหนียวหนืดเหนียวแน่นร่วมกันน้อมองค์มหาบารมีทุกพระองค์ทรงเป็นประธานขอให้กรรมทั้งหมดทั้งมวล พึงเป็นอโหสิกรรมนับตั้งแต่การบัดนี้เป็นต้นไป ทุกอย่างอโหสิ
โหสิ
อโหสิ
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 โส โสโส ทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิพึงมีส่วนในทั่วกันไปตลอดกาลนานเทอญ โส โสโส